สวัสดีนะครับผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกพัฒพยากรณ์จากช่องพารวยทำไมคนชอบดูหมอการดูดวงเนี่ยสำหรับผมเนี่ยดวง50การกระทำ50ดวงสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องของแนวทางไกด์ไลน์ ว่าเราควรจะทำอะไรเราไม่ควรทำอะไรยกตัวอย่างว่ามีเคสหนึ่งที่มาดูกับผมแต่เรื่องราวเขาเนี่ยเกิดไปหมดแล้วเป็นผู้ชายเนี่ยอายุประมาณ50กว่าพอเขามานั่งปุ๊บเนี่ยผมก็บอกดวงชะตาเขาว่าดวงเนี้ยต้องระวังถูกโกงถูกหักหลังเพราะเป็นดวงที่จะเสียทรัพย์จำนวนมากท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยน้ำตาเขาไหล ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นผู้ชายร้องไห้อะ แต่ผมทักไปเนี่ยผมก็รู้สึกใจแป้วเลยว่าเราทำร้ายจิตใจเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือพูดตรงไปหรือเปล่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีเสียงอะมีแต่น้ำตาไหลสักพักเขาก็เรียกสติกลับมาเขาก็บอกผมว่า เขาหาเงินมาทั้งชีวิตคือเขาเป็นพนักงานเงินเดือน เขาก็เก็บเล็กผสมน้อยมาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เจอเพื่อนมาชวนเขาไปลงทุนจังหวะนั้นเองเนี่ยเขาบอกเขาเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยเขาไม่เคยอยากทำธุรกิจส่วนตัวเลยไม่อยากลงทุนเลยไม่เคยมีอยู่ในสมองเขาเลยแต่ปีนั้นเนี่ยงานเขาก็มีปัญหา เจ้านายที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยก็ไม่ชอบเขาเหมือนคล้ายๆจะบีบให้เขาออกและจังหวะเดียวกันเพื่อนคนนี้ก็เข้ามาพอดีมาชวนบอกเราทำธุรกิจด้วยกันไหม ถ้าทำแล้วธุรกิจรุ่ง นายค่อยออกจากบริษัทประจำมาทำงานส่วนตัวด้วยกันเขาบอกมันเป็นเรื่องของจังหวะหรืออะไรก็ตามเขาหาคำอธิบายไม่ได้ สรุปเขาเอาเงินล้านหนึ่งของเขาเนี่ยที่เก็บไว้ที่ทำงานมามากกว่า5ปีเนี่ย ให้เพื่อนไปผลสุดท้ายเนี่ยธุรกิจที่ทำเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จจะใช้คำว่าโกงก็ไม่ได้เพราะเพื่อนเขาทำแล้วมันมีปัญหาสูญเงินนั้นไปทีนี้เนี่ยเขาก็อยากจะได้เงินคืนบางส่วนแต่เพื่อนเขาเนี่ยอ้างนู่นอ้างนี่ความหมายที่ตามดวงบอกเขาจะถูกโกงหรือไม่ได้เลยเนี่ยก็อาจจะหมายถึงตรงนี้ทีนี้เนี่ยคนที่มาดูดวงในจังหวะที่มันพลาดไปแล้วกับคนที่มาดูดวงบ่อยๆบ่อยๆหมายความว่าไม่ใช่ไปดูสเปะสปะ ดูกับคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นไกด์ให้เราได้เขาชี้แนะให้เราได้โดยมาตรฐานการดูดวงเนี่ยปีละครั้งเอาที่ทุกท่านได้ยินบ่อยๆเลยมักจะได้ยินชงไม่ชงดีไม่ดีปีนี้เจอปีชงไหม ก็ ถ้าเรามองในแง่ดีใครที่แนะนำเราจะดีหรือเราไม่ดี โดยการให้เราไปแก้โดยการไปทำบุญกับวัดไปทำบุญกับโรงพยาบาลไปทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญกับสัตว์พิการ ไปทำเถอะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งเสียหาย มันเป็นสิ่งที่เราให้แล้วใจเราสบายพองฟูคนไหนที่บอกต้องไปสะเดาะเคราะห์กับเขาแบบนู้นแบบนี้อย่าไปทำมีโอกาสถูกหลอกเพราะนั้นการดูดวง1ปีเพื่อจะรู้ว่าปีนี้ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถ้าผู้ชายคนนี้เขาพูดเองว่าถ้าเขาสนใจการดูดวงมาก่อนหน้านี้แล้วเขามาเช็คดวงก่อนว่าเขาเหมาะกับการลงทุนไหม เขาจะเสียหายได้ง่ายไหมผมว่าเขาจะรอดแต่อันนี้จะโทษดวงหรือจะโทษการกระทำท้ายที่สุดการไม่รู้ก็คือการเสียหายแต่การดูดวงเพื่อให้เราเป็นไกด์โดยที่เราไม่งมงาย ดูว่าควรทำไม่ควรทำ ผมว่าแบบนี้เป็นประโยชน์เพราะนั้นปีละ1ครั้งอันนี้คือมาตรฐานการดูแต่คนที่ดูมากกว่าเช่นดูไปแล้ว ในปีนี้ไม่ดีเราไปแก้ยังไง ดีอยู่แล้วไปเสริมยังไงให้เราเฮงๆรวยๆขึ้นไปอีกทำไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเรามีเรื่องต้องตัดสินใจจะเปลี่ยนงานดีไหม พอดีมีบริษัท มาเรียกเราไปหรืออีกที่นึงก็มา offer เราเหมือนกันเราจะควรจะไปที่ไหนแบบนี้คือดูมาแบบเฉพาะเจาะจงเพื่อประกอบการตัดสินใจว่า เราเนี่ย จะเลือกไปในทางไหนแต่ส่วนตัวผมเนี่ย เราก็ต้องมีคำตอบผู้ดูต้องมีคำตอบในใจด้วยว่ามีบริษัท A กับบริษัท B เราสนใจบริษัท A โหนหรือคนชี้แนะซินแสชี้แนะควรไป A มันก็จะทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งที่เราไปแบบเต็มที่ และเมื่อเราไปแล้วดวง50การกระทำ50การกระทำเราก็ต้องไปมุ่งมั่นขยันเราถึงจะประสบความสำเร็จได้ส่วนที่คนไหนบอก รู้สึกไม่สมหวัง ไปดูตรงนู้นไปดูตรงนี้ คำว่าไม่ดีหมายความว่าสับสนเพราะที่ผมเจอมาเนี่ยคนนี้เขาบอกเขาชอบดูดวงเขาไปดูกับ A A บอกดีไปดูกับ B B บอกดวงไม่ดีพอเขามาหาผมเขาบอกเขานอนไม่หลับมาทั้งคืน สรุปเขาจะเชื่อ A หรือเขาจะเชื่อ B นั่นก็คือคนที่ไม่มีความชัดเจนในชีวิตเพราะนั้นถ้าทุกท่านอยากจะดูดวงอาจารย์ท่านไหนก็ได้จะให้ชัวร์ก็คือถามจากเพื่อนหรือคนเรารู้จักว่าเขาการันตีอาจารย์ท่านนี้ไหมมันเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งว่าเราไปดูกับคนนี้อย่างน้อยเราปลอดภัยแต่จะถูกจริตกันไหมจะคลิกกันหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของท่านแต่ถ้าดูแล้วญาติแนะนำไปยังไม่โอเคไม่แมทช์กับเราเราก็หาคนใหม่ถามเพื่อนหรือถามใครก็ได้แล้วก็เราไปดูแต่ถ้าเราเจอแล้วเนี่ย ใช่แล้วเนี่ยก็พยายามยึดโยงกับอาจารย์ท่านนั้นไว้จะได้ไม่สับสนจะได้ไม่มีคำว่าชอบดูหมองมงายเพราะสิ่งนั้นยิ่งดูมากยิ่งสับสนมากดูเพื่อประกอบการดำเนินชีวิต เรียกว่า guideline อันนี้ชัดเจนมีประโยชน์ขอให้ทุกท่านมีสติ ดูดวงเพื่อเป็น guideline ขอให้ท่านรู้โชคชะตา ไม่ดีแก้ยังไงดีอยู่แล้วทำให้ดวงดีขึ้นไปอีกแล้วท่านรวยประสบความสำเร็จได้โดยง่ายขอให้ท่านประสบความสำเร็จเฮงเฮงรวยรวยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ